คุณผู้ชมคะเราจะพาไปดูบรรยากาศนะคะของน้องๆนักศึกษาชาวมหาวิทยาลัยค่ะที่ผ่านเข้ารอบการประกวด Campus Star สองพันยี่สิบสาม ทั้ง สี่สิบ คนนะคะที่ทั้งหมดเนี่ยก็ได้มาเจอกันเป็นครั้งแรกค่ะแล้วก็ได้ร่วมทำกิจกรรมทำเวิร์กช็อปด้วยกันก่อนที่จะเดินทางไปสู่รอบตัดสินแล้วล่ะค่ะ เรียกว่าเดินทางมาใกล้ถึงเส้นชัยแล้วนะคะสำหรับการเฟ้นหาดาวดวงใหม่ Campus Star สองพันยี่สิบสาม ที่ก็เปิดโอกาสให้หนุ่มสาวนักศึกษาระดับมหาวิทยาลัยมาร่วมแข่งขันโชว์ความสามารถและบุคลิกภาพที่โดดเด่นเพื่อชิงทุนการศึกษาและได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง Mono29 ค่ะโดยหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางทีม Campus Star ได้มีการเดินสายเพื่อไปค้นหาตัวแทนทั้งสี่ภาคของประเทศไทยจนครบทุกภาคแล้วนั้นล่าสุดนะคะน้องๆทั้งสี่สิบคนก็ได้มีโอกาสมาเจอกันเป็นครั้งแรกค่ะพร้อมกับเข้าร่วมเวิร์กช็อปถ่ายแฟชั่นแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเหมือนเป็นการติวเข้มเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะไปเจอกันในรอบออดิชั่นนะคะเพื่อคัดตัวแทนให้เหลือเพียงผู้ชายสิบผู้หญิงสิบคนไปต่อในรอบสุดท้ายในรอบตัดสินระดับประเทศค่ะ
สำหรับฟุกก็วันที่เจอกันครั้งแรกก็อาจจะมีแบบขะเขินกันบ้างอะไรเงี้ย <laughs> เพราะว่าการที่เจอกันครั้งแรกที่แบบว่ารวมตัวกันครั้งแรกเป็นครั้งแรกจริงๆ
ครับ อ่า ครั้งแรกจริงๆแล้วก็ยังไม่ได้แบบรู้จักกันมาก่อนด้วยอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ได้แบบเจอเพื่อนใหม่ๆแล้วพอได้รู้จักกันก็รู้สึกว่าเพื่อนๆทุกคนน่ารักกันมากเลยครับผม
ใช่ครับ แล้วก็
ใช่
พอเข้าคลาสอาจารย์การแสดงของอาจารย์ลีเจนก็
อ่าอ่าอาจารย์ลีเจนครับผม
รู้สึกแบบว่าละลายพฤติกรรมของเพื่อนๆทุกคนพี่ๆทุกคนแบบว่าทำให้รู้จักกันมากขึ้น
อ่า
รู้สึกตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเนี่ยถือว่าเป็นงานแรก ๆ ของเราเลยเนาะใช่
พยายามที่จะพัฒนาตัวเองในทุกๆวันนะครับให้ วันนี้ดีกว่าเมื่อวานขึ้นทุกๆวันนะครับผมก็เต็มที่ในทุกการแข่งขันฝากติดตามผลงานของพวกผมด้วยนะครับทั้งสี่คนแล้วก็เพื่อนๆอีกทั้งหมดสี่สิบคนนะครับก็ฝากให้กำลังใจฝากเชียร์ด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ
และสำหรับรอบคัดเลือกนะคะจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายนตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปที่สตูดิโอ Mono ยี่สิบเก้า ของเรานะคะยังไงฝากคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนด้วยค่ะ